สัตว์ คิว แอนด์ เอ แจกฟิลเตอร์ด้วยแจกยังไงครับกดยังไงทำยังไง
อันนี้คือฟิลเตอร์ที่มันขยายหน้าปะ
ไม่กูกดซูมเอาเพราะว่ามันจะได้รอบข้างมันแย่ไง
อ๋ อ
น้องหมาน่ารัก ครับพี่นี่
มันมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่
ตัวสีดำ
สีสีเทา
สีเทาโอ้ชื่อชาลอต ก่อนหน้ามีตัวเดียวชื่อบียอตัวเล็ก
ทำไมมัน มึงตรงนั้นนกเต็มเลยอะ
นะ เนาะ ลงนะ
เขาเรียกว่านกอะไรวะ
ก็ได้อยู่นะ
นก
นะ
นาง
โอเคไหม
นวลปะ ไม่ใช่ด้วยมั่วดู
ดูโง่นะ
เออดูมั่วอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บูมนั่นนกอะไรวะ
นกกระยาง
อ้าว
จริงเหรอ
ถูกปะ
จริงนกกระยางสีขาวนกกระยาง
กู search เลย
เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะขายบัตรแฟนมีตครับ อ่าเดี๋ยวจะมาประกาศเรื่อยๆนะครับแฟนมีต
เชียมึงเก่งอย่างวะ
อะไร
มึงชอบขัดจริงปะเนี่ย
นกกระยาง
นกถูกเหรอ จริงเหรอนกยางเหรอ
แต่ไม่หัวคอมันสั้นอย่างวะ
นกกระยางคอสั้น
มึงเปลี่ยนพันธุ์ได้ด้วยอ่ะ
เรือเปล่า
นี่นกอะไรครับทุกคน ผีเสื้อหรือเปล่าดูในกล้องตัวเล็กนิดเดียว
อืม อืม วันนี้มันทำอะไรก็ง่วงทั้งวัน
อืม
พรุ่งนี้ทำงาน
นี่วันอะไรวะวัน ที่เท่าไหร่วะนี่หนึ่งใช่ มีงานถึง ประชุมต่อน่าจะสามทุ่ม
จริงนะ
ประมาณ
มึงมาเอาหมาก่อนดิ
นกพิราบ
บอก
<laughs> จริงนกพิราบ
ไม่ได้
มันปล่อยไม่ได้
ทุกคนดูอยากรู้เรื่อง meet and greet ขายเสื้ออีกรอบไหมเงินเพิ่งออกเอ่อเสื้อน่าจะไม่ละครับ เพราะว่าเราต้องเคลียร์บิลกันด้วย อืม
นกสีขาวค่ะ
พี่จีต้องถ่ายรูปใส่ฟิลเตอร์แล้วหนูลง story แล้วผมจะบันทึกฟิลเตอร์ได้
เฮ้ย
ขายไต fan meet อะไรอะอะไรอะเฮ้ยพี่ฮอต สวัสดีครับ อันนี้เร็ว
ตัวใหญ่ไปไหม
เฮ้ย จะอีอ้อย
เมื่อกี้มีเสียงเข้าไปปะ เสียงเสียงที่วิ่งร้องกรีด
ไม่รู้ว่าอาจจะ
โอ้ ไอตัวชาลอต
ขอกลับเอากลับบ้านได้เปล่า
ตลอดไปไหนแล้ว
โน่นโน่นวิ่งอยู่โน่น
ชาลอตอยู่นู่นอยู่กับไอ้บูม
ยก
น้องวุฒิจงยากดูท่า
มันอุ้มได้เปล่าอ่ะ
อุ้ย
ตัวใหญ่เกินอ่ะ
หวานหวาน อืม
เซฟพาวิ่งเร็ว
ฮะ
เซฟพาวิ่งเร็ว
มาวิ่งเหรอ
เออพาวิ่งเร็ว
ไป เอาไม่ใช่เหรอ
นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่ไง
มึงดูดูเขาใช้อุ้ยอุ้ยก้าวขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย อันนี้แค่กรรมมะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่เดินพิเศษไอ้สัส
เดี๋ยวจะยกหมา
ตอนล่างน้องเออ
ด้วยมือ
เปล่า
มือมึงอะยืมหน่อยนะ
เฮ้ยไปไหน เฮ้ยมึงระวังนะมัน
ถ้ามันลงน้ำอะกูต้องลงไปด้วยปะ
เออบียอสมันชอบลงน้ำนะ ถ้ามันมึงระวังถ้ามันใกล้น้ำมันจะกระโดดนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ
ถ้ากูโดดก่อนมันมันจะโดดปะ
เฮ้ยที่เจ้าของบอกเขาบอกว่าตัวอะไรวะที่แบบนั่งเรือได้
ฮะ
มันมีตัวหนึ่งนั่งเรือได้
ตัวปะ
ฮะ ใช่วะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ระวังมันโดดลงน้ำนะ
ไม่รู้อะ พี่ยอดป่ะพี่ยอดนั่งเรือได้ป่ะครับ
วิน้องโอ้ไอ้บูม
นั่งเรือได้เปล่าครับ ตัวใหญ่จัง
แก น้องเขาบอกว่าไอ้ชาลอตอะชอบเล่นเรือ
อ๋อเจ้านั่งเรือได้เหรอ
ใช่
เออขับไปแล้ว
เอาชาลอตนั่งเรือเปล่า
ฮะ
เอาชาลอตนั่งเรือเปล่า
ไม่มานี่มานี่
แล้วพี่ยอดนั่งเรือได้เปล่า
ได้
ได้เหรอ
ลองดูดิ
ไปเปล่า
ไปนี่ไงนี่จ่าฝูง
นี่จับผมเหรอ
<laughs> หมาเหมือนกัน
แล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้ หมาเหมือนกันแหละ
เข้าไปไหน
อ้วนมาก
เข้าไปไหนตัวโคตรใหญ่
อ้วนมาก อ้วนมาก
นุ้ย
อาบน้ำยังครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
กูยัง
อยากให้น้องอาบน้ำก็พาน้องกระโดดน้ำเลยค่ะ
จะได้อาบน้ำ
น้องได้อาบน้ำแน่
เฮ้ยเอาขึ้นเรือ
เอาตัวน้าขึ้นเรือ
ไอ้โบมขึ้นเรือกับหมานี่
ได้
ที่ไหนที่กุยบุรีครับ
ห้ามกระโดดนะ อย่ากระโดดนะ
จะได้แบบ
ยอด
มึงจูงสองตัวเลยเปล่า
เอาดิยุทธาถีมาดิ มาดิ สู้เขาลูก ไปเลย สู้เขา โอ้ยใจเย็น โอ้ยอย่าลงน้ำนะขอร้อง ลูก
สุดตัวแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่แล้วสักพัก
เฮ้ยมันจะลงจริงปะ
ไม่คือ
มัน
จริง
สักพัก
จะลงมันจะลง
มึงพามันไปพายเรือ
ไม่ถ้าลงมัน
ไม่สักพักมันออมแรงอ่ะกูลงตรงนี้นะ
เฮ้ยอยาอยา ไป
นั่งลงนั่งลงนั่ง
อ้าวนั่งละ
ไม่เจ้าของบอกถ้าลงลงได้นะมันจะว่ายน้ำเล่นได้เฮ้ยได้ได้ด้วย
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งนั่ง
นั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง โอ้ย
เอามานั่งเรือดิ
เออมึงเอาไปนั่งมัน
ไม่ลงไม่ลงห้ามกระโดด
ตลอดไปนั่งเรือเร็วครับไป
ไปเลยมา ลุก น้องลุก มานี่
ข้าบ่า
มาเร็วมา
ไปเร็ว
มึงวิ่งดิมึงวิ่ง
นั่งเรือเร็ว
นั่งเรือนั่งเรือไป
ไปนะไป
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวพาไปนั่งเรือ
ไปแล้วเจ้าเอาเหยียบตีนเหยียบตีนเหยียบตีนอยู่รู้ไหมรู้ไหม มึงพายเหรอให้น้องนั่งเหรอ
แล้วน้องจะไม่ลงเหรอ
ไม่รู้
ไอตัวนี้ไม่ลงอันนี้ชอบนั่ง
บิยอนนั่งเรือไม่ได้บิยอนอ้วน
อ้าวว่าพี่เป็นนา
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
ไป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  อ่ะขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว
อันนี้เรา อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวดิหา
Let's go
ตัวนี้ชอบนั่ง
แล้วกูขี้ตกใจ
ลำนู้นลำนู้นไปลำนู้นไป
ไปลำนี้ก็ได้มา
ลำนี้ก็ได้ปะ ค่อยๆขึ้นหนูค่อยๆขึ้น
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนหนูใจเย็นหนูใจเย็นลูก
หนูใจเย็นหนูใจเย็นหนูใจเย็น หนูแป๊บนึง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 
อย่าแซงคิวอย่าแซงคิวนะ
มึงอย่าลงมาทั้งหมดมันจะโห
โอ้ยยอดมาเหยียบตีนนะครับ
แล้ว
เอาขึ้นไป
ใครใครจะไปกับหมา
แล้ว
ไปดิ
ไอ้เซฟไง
ไป
ไม่ใช่กูเหรอเออ
กูเหรอ ไอ้ครีมก็ได้
ไม่เอากูไม่ไป
จับจับเรือคนนึงตา
จับอยู่กูกลัว
เฮ้ยมันบอกไม่ไปเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
มันไป
เดี๋ยวมานี่เร็ว
มันไปมันไป
ไม่เอาไม่เอากลับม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 า
ไปอย่าเพิ่ง
ไอไอเซฟลงไปนั่งก่อนดิ
เก่งในเข้าวินเลย
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
อ่า
โอ้ไปจอดไป
ไอ้ที่ไปดิ
มันไม่ได้แล้วลูกวิยอจะนั่งไงอ่ะ
นั่งกลางไง
ล่วงพอดี
ไอ้บูมไม้มันจะหัก
กูไม่รู้จะใครจะล่วงเลยกูหรือวิยอส อย่าวิยอสอ่า
มันพร้อมแล้ว เฮ้ยมันใส่รองเท้ากู
ไปเร็วไปเร็ว
แป๊บนึงใจเย็น
เย
ไอ้เหี้ย
้
อ่าค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆเออ
โอเค แล้ว ขึ้นหน้าคนนึง
โอ้
โอ๊ย
วิยอสหนูไปไม่ได้หนู หนูอ้วนเกินเรือมันจะล่มอ่ะเรือมันจะล่ม
สรุปตัวไหนคือขึ้นเรือได้วะ
เรือมันจะล่มนะ
ใครพาย
อย่า อย่าเบียดหนู
มันไปได้สอง
โอ้ย
ไอเซฟ
กูรองเท้ากูอ่ะเดี๋ยวได้ลงน้ำแล้ว
เซฟให้หมาพายดิ
มึงไม่มึงขึ้นดิไอ้บูมขึ้นดิ
เออ
ไม่ใช่อันนี้มึงไม่ได้กูมึงผลักกู
จมจมจม จม
ไอ้เหี้ยมันมาสองตัวแล้ว
จมจมจม
เฮ้ยน้ำน้ำเข้าน้ำเข้า
นำเข้านำเข้าเรือ
จมจม
เบียร์มาคันมาลำนี้ไอ้ไอ้
เดียวมาลำนี้
เฮ้ยพี่
เบียร์มานี่นี่อ่ะไปลำนี้
เออไปคนละลำกันเออไอ้บูม
ยอดขึ้นไม่ได้ยอดขึ้นได้เหรอ
อ่ะเอาเอาเชือกมามึงพายมึงพายมึง
ยอดกระโดดนะ
มึงพายอ่ะ
ไม่เอาเหนื่อย
เออมึงพายมึงพาย
ไม่เหนื่อย
ไม่พาย
หมามันอยู่ที่กูแล้วไง
ไม่พายเหนื่อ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 ย
ไม่เหนื่อยอ่ะ
ไม่พายเหนื่อยไม่พายเหนื่อย
กล้ามโตขนาดนั้นพายไปไป
เอาเร็ว
พายยังไง
โอ้น้องขึ้นได้เหรอน้องไม่หนักเหรอไอบิออนอ่ะ
พายไปเลยไม่เป็นไร มึงครั้งก่อนมึงก็พายได้เอาเอารองเท้ามา
ตายแน่
เฮ้ยเซฟมันสอนให้กูไปแล้ว
น้ำรั่วแล้วว่า
อย่าโดดไปนะโดดกูว่ากูตกด้วยอ่ะ
มันรั่วแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยดูมันนั่งดิ
เอาผัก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 
เฮ้ยแล้วมันหันหน้าเข้าหากันได้อย่างนี้ได้เลยเหรอ
เออ
มันเป็นแบบมันเป็นเป็นเรือสาธารณะ เป็นเรือรับส่งคนขออนุญาตนะครับ
ป้า
โอ้อยากไปอะเห็นเพื่อนไป
น้องอยากไปด้วย เพื่อนไปบ้างอยากไปด้วยอ๋ออย่าพึ่ง
เหี้ย เปียกขา
มึงกูรู้สึก
อยากไปเหรอครับ หนูอยากไปเหรอ แต่หนูอ้วนเกินนะสิ
เออจะตอบมาไว้
มันอ้วนเกินนะเราเนี่ย
โอ้หนูน้ำหนักเกินอ่ะหนูไปอ่ะ
หืม น้ำหนักเกินหนูไม่ได้
ขออยากไป อ่ะหนูอ้ายอยา
ไปก็ได้ไม่ไกล
อ่ะโอ๊ยมึงกูไม่ไหวแล้ว มึงกูไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
หนู
มาดิ
มันตัวใหญ่อะมันจะ
มาดิ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
หมายถึงพวกมึงอะมาช่วยกูดิเหนื่อย
เอาจับไว้จับไว้
ไอ้ต้าพาบียอไปเที่ยวหน่อย ลงเรือ
มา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 
ไปเดี๋ยวพาไปตรงนู้นเลย
มันน่าจะ
เดี๋ยวขากลับอะจะไม่มี
เออ
ตลกกับกูบ้าง
เซฟกลับมาแล้วเหลือกูกับหมา
หนู
อยากไปลงเรือเหรอ
เออแกลองขึ้นดิมันจะไปไหม
แกขึ้นไปดิมันไปเลยโอ๊ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคแป๊บนึงลูก
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่ง
อุ้ยมันจะไป
นี่นี่นี่ลำนี้ลำนี้ลำนี้
นี่นี่มาเร็วมาเร็วมาขึ้นไป
ไปแล้วมีคนอยากตามมา
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่นี่
เดี๋ยวไปได้เหรอมันอ้วนเกินนะ
มาเร็วมาเร็วขึ้นมา
ไอ้ต้า
ขึ้นไป
อ่ะ
อ่ะขึ้น
แล้วเอาตกตกตกต้องใกล้กว่านั้น
ขึ้นหนูขึ้นสิ หนูขึ้นเออ มาไป
ไอ้ตาอ้า
มึงก็จับเรือดิ
กูถือโทรศัพท์อยู่
แป๊บนึงมึงเออมาเอาเอา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลุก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 
ไอ้ตาพาไปขึ้นข้างหน้า
ต้องชิดกว่านี้ต้องชิดกว่านี้
ไปพาไปเข้าข้างหน้า
มันไม่มีใบพาย
เดี๋ยวรอก่อน
มาดิมาดิมาดิ
อย่าเพิ่งกระโดดนะอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดดกู
เอาตรงนี้ตรงนี้
รอก่อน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 
ไม่มีแรงแล้ว
เอาข้างขึ้นไป ยอดยอดขึ้นไปดิ ยอดเข้าไปขึ้นไปที่เรือ
เดี๋ยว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 
ไม่มันต้องอุ้มต้องอุ้ม
ทำไมลำนั้นหมาพายได้อ่ะ
ไอ้นี่จับอยู่จับอยู่จับอยู่ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไป ไป ไป
ไอ้เบนนาปล่อยเลย
ปล่อยให้น้องขึ้นเองให้น้องขึ้นเองจมแน่ไอ้ต้า ไอ้ต้าจมแน่
ลำนั้นมีหมาสองตัว
ไอ้ต้าจมแล้ว
ไม่แต่ตอนนี้เข้าฟังแล้วช่วยด้วย
มึงมันจะไม่หนักไปหรอไอ้คิม
โอ๊ยอย่าอย่า
มึงว่าจมปะ
อุ้ยมันหนักเกิน
พี่ยอดอย่าลงลูก ปล่อย
ตาตายแน่
ชิบหายแล้ว
แป๊บนึง
ชิบหายจริง
แป๊บนึง หนูหนูหนูตั้งสติก่อน
จับจับอยู่จับอยู่
หนูแป๊บนึง
ไม่คือ คือไป เอาตัวใหญ่มาให้กูด้วย
โอเคโอเคไม่เอาแล้วแม่
ไม่แล้วสรุปเหลือหมาสองตัวคนขึ้นไปแล้วคน
มึงไม่ไหวหรอกจิมี่
ไปไปไป
มาดิแล้วจริงก็มาสิ
มึงอย่ามันไป
เดี๋ยวกระโดดครับกระโดดเลย โดดน้ำ เฮ้ยกระโดดน้ำเลยกระโดด กระโดด
เฮ้ยเชือกมันอยู่ฝั่งไหน
มึงพาให้กูขึ้นขึ้นขึ้นท่าก่อนได้ไหม
อ้าวทำไมรับนี้พี่บาใส่เสื้อสีขาว อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
ผักดิผักผักเอาผัก
เดี๋ยว
ลงได้นะเนี่ย
มึงกู
เฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ร้อยเชือกให้หน่อยดิ
ขอขึ้นก่อน ขอได้ไหม
เฮ้ยแล้วทำไมเรือลำนั้นน้ำเข้าเรือลำนั้นน้ำเข้า
ยศ
เฮ้ยร้อยเชือกให้หน่อย
ขอขึ้นหน่อย
เอามามา
อย่าร้อยคอกูแล้วกูฟาดด้วย
<laughs>
ได้ดี
เอาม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 า
มึงยี่ยุขึ้นด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เออ
ถ้ากูเก็บตังค์
อ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย้
โอ โอเค
เฮ้ยอย่านะอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ถึงเวลา
เฮ้ยใจเย็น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 
ใกล้ถึงท่าแล้วก็
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โดนแล้วครับลูกว่า
ขอลุกก่อน โอเค
อ่าโอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยหางเปียกหางเปียก
ไปเรือไปเรือ
ไปเลย
ไปเรือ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  ไปเรือ ไปเรือไปเรือ ไปเรือ ไปเรือ
กูเพื่อนมึงไอเซฟกูเพื่อนมึง
ไปเรือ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 
บ๊ายบาย
ไปเรือแม่
โอ้บ๊ายบายนะชาลอต
บ๊ายบา ย
โอ้ค้างค้าง หายยังโอเคหายแล้ว ค้างค้างค้าง ต่างจังหวัดต่างจังหวัดเน็ตไม่ค่อยดีเน็ตไม่ค่อยดี
ไปแล้วคนเดียว
บียอดกลับมา <laughs> ไปดีกว่าครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปเซฟบ๊ายบายก่อนเร็ว เซฟ บ๊ายบายก่อน